คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยก็ตาดีตาดีค่ะออกมาโพสต์คลิปธามไทนักร้องดังควงนางเอกสาวซื้อเสื้อผ้าหลังจากที่มีการเลิกกับโฟร์ ศกลรัตน์ค่ะงานนี้เขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะคู่นี้เป็นรักครั้งใหม่หรือเปล่าเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะโฟร์ ศกลรัตน์นะคะได้มีการออกมาเผยสาเหตุที่เลิกกับศิลปินรุ่นน้องอย่างธามไทค่ะเธอก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเลิกกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละตอนนี้คือโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่เลิกกันเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมากคุณผู้ชมขามันไม่ใช่เป็นการตัดสินใจแบบเฮ้ยฉันไม่พอใจฉันเลิกมันไม่ใช่มันไม่ใช่การตัดสินใจแบบปุบปับนะมันจะมีการปรับมีการเปลี่ยนมีการมานั่งพูดคุยว่าเฮ้ยเรามองอนาคตกันยังไงบ้างชีวิตของโฟเนี่ยโตขึ้นมาอีกหนึ่ง step แล้วไม่ได้อยากจะเที่ยวเล่นไปวันๆพอคุยกันก็ได้บทสรุปว่าโอเคงั้นแยกย้ายกันไหมส่วนในเรื่องของโอกาสที่จะคืนดีตอนแรกโฟคิดว่ามันไม่น่าจะมีแล้วล่ะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะใจก็ยังรักและเป็นห่วงเขาอยู่ตลอดเวลาแต่พอเหมือนโฟตัดสินใจไปแล้วว่าจะเลิกซึ่งโฟคิดว่าเอางี้ถ้าเกิดเขารักเราหรือว่าเรารักเขามากๆเนี่ยก็น่าจะปรับตัวหรือว่าปรับความเข้าใจกันใหม่ได้แต่พอเรื่องราวมันผ่านไปสัก หนึ่งถึงสอง เดือนมันไม่มีการพยายามที่จะเข้ามาหากันธามไทเนี่ยบอกว่า ยังไม่มีอนาคตให้โฟเลยไม่รู้ว่าจะไปในทางไหนดีถ้าวันนี้โฟอยากจะก้าวไปข้างหน้าแล้วธามไทก็ต้องมีการปล่อยโฟไปกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าชาวเน็ตเขาก็ไปตามไปสืบไปค้นมามันมีชาวเน็ตตาดีคนนึงเออมีการโพสต์คลิปธามไทค่ะก็คือนักร้องคนดังนะคะควงนางเอกสาวซื้อเสื้อผ้าค่ะหลังจากที่มีการเลิกกับโฟร์ ศกลรัตน์นะคะโดยงานนี้ค่ะมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะเขาออกมาโพสต์เป็นคลิปนะคะโพสต์คลิประบุข้อความค่ะบอกว่าชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโอ้โหเรียกว่ามีการไปเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าด้วยกันค่ะเขาไปเดินซื้อเสื้อผ้าด้วยกันอ่าแคปชั่นก็บอกไว้แบบนี้นะคะทางนี้ค่ะก็พบว่าสาวสวยคนดังกล่าวเนี่ยก็คือนักแสดงสาวอย่างกุ๊งกิ๊งปฏิมาฉ่ำฟ้านั่นเองค่ะรวมถึงหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยเขาอาจจะแบบมีไปซื้อเสื้อผ้าเฉยๆหรือเปล่าไม่ได้มีอะไรกันหรอกเป็นเพื่อนกันงานนี้ค่ะก็มีเพื่อนร่วมวงการเนี่ยอัดคลิปแซวด้วยนะคะว่าเอ๊ยยังไงอะอัดคลิปแซวธามไทนะบอกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มีคำถามมาถาม
ไอ้แก
กุ้งกิ้ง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 ทั้งหมดมีกี่ลูก
เนี่ยมึงจะไปแย่งมึงจะไปแย่งยอดวิวเขาอ่ะ
งานนี้ค่ะคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าสถานะของทั้งคู่แท้จริงจะเป็นอย่างไรต้องรอเจ้าตัวออกมาตอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ